สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องต้องลอง Channel ครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับ การซื้อขายงัวควายคือเก่านะครับผม อยู่ตลาดบ้านซาดนะครับ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากซื้อขายควายกันแล้วนะครับ คันบ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ก็สิมีหมอมาตรวจท้องให้พร้อม ผู้ใดเอาควายแม่ ควายท้องนะครับ คิดว่ามันท้องเอามาขายในสนามเนาะพี่น้องเนาะ เอามาขายในสนามก็สิ คันบ่มั่นใจนะครับ คนซื้อคันบ่มั่นใจเนาะ อยากฮู้ว่ามันท้องหรือบ่ท้องนะครับ ก็สิมีหมอประจำสนามนะครับ หมอประจำสนามไว้นี่แหละครับ ตรวจท้องนะครับ ให้พร้อมเลย เพื่อความมั่นใจของคนซื้อนะครับ ตั๋วกันบ่ได้พี่น้องครับ เนี่ย ตรวจกัน เฮ็ดกันสดๆ ไปเลยนะครับพี่น้อง นะครับ เฮ็ดกันนี่ละ ตรวจให้ฮู้ไปเลยนะครับ ซื้อกันสิได้ซื้อขายกันในราคาท้องหรือบ่ท้องจั่งซี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือบ่ท้องนะครับพี่น้อง เนี่ยตรวจแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆ เบิ่งภายนอกคือจั่งแม่ท้องนะครับผม พอตรวจออกมาแล้วบ่ท้องนะครับ การซื้อขายก็เป็นต้องเปลี่ยนเป็นราคาใหม่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตรวจกันสดๆ อยู่ในสนามเลยนะครับ นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย อ้วนดีขนาดพี่น้อง คันเบิ่งด้วยสายตานี่ก็ว่าควายท้อง นี่อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ นะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง เบิ่งภายนอกก็สิว่าท้องนะครับ นี่ คนขายก็อยากฮู้ว่าท้องบ่ท้องนี่ครับ เอาเข้ามาตรวจเลยนะครับ เอามาให้หมอสนามตรวจนะครับ เฮาก็สิได้ซื้อขายกันในราคาควายท้องหรือควายบ่ท้องจั่งซี้นะครับพี่น้อง คันบ่มีตรวจจั่งซี้ก็สิผิดพลาดในการซื้อขายนะครับ อันนี้คือเพื่อความมั่นใจเลยพี่น้อง 100% เลยนะครับ นี่ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ด้วยสายตาก็สิว่าท้องจั่งซี้นะครับ บ้านเฮาไปซื้อควายไปเลี้ยงเนาะ ตัวมันใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก่อนจ่ายเงินพี่น้อง นี่แหละครับ ตรวจกันสดๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอามาเบิ่งมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันครับ ว่าตัวนี้สิท้องหรือบ่ท้อง ให้หมอเพิ่นตรวจให้เบิ่ง ส่องกล้องอย่างดีครับ อัลตราซาวด์ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องครับ ว่าตัวนี้สิท้องหรือบ่ท้อง เอาลงมือทำการแสดง ลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ เนี่ย ภายนอกก็สิ โอ้ บอกบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เห็นใหญ่ๆ จั่งซี้ครับ เอาเพื่อความชัวร์ การซื้อขายก็ตามราคา ควายท้อง ควายบ่ท้องจั่งซี้นะครับ ควายท้องก็สิแพงขึ้นแหน่ คันบ่ท้องราคาก็สิลดลงอีกนะครับ อันนี้เพื่อความชัวร์นะครับ สิเป็นหมันหรือบ่หมันนะครับ มีลูกไม่มีลูก ลุ้นนำกันครับพี่น้องตัวเนี้ย เอา หมอทำการแสดงแล้วครับผม ลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ
ถึงในมันแหละ บ่ท้องบ่ท้องหรอก
ลุ้นด้วยกัน ลุ้นด้วยกัน ท้องหรือบ่ท้องครับ
กันนั่นแหละ เฮาก็อยากรู้จักทุกคนเฮา ยังมันมองบ่เห็นทุกคนเนาะพอเนาะ
เรียนรู้ เรียนรู้ไปอะ
เรียนรู้ไป เบิ่งไป ใช่คน ใช่เขาตัวเฮาได้
หัวใจเต้นตึบๆ ทั้งคนขายและคนซื้อครับผม
เฮาซื้อแพง เฮาก็ซื้อ เฮามัก ขายด้วย
สิมีลูกบ่ นี่แหละครับ ตั๋วกันบ่ได้ครับพี่น้อง ในสนามซุมื้อนี้ เดี๋ยวให้หมอคอนเฟิร์มครับ ว่าสิท้องบ่ท้อง สรุปบ่ท้องครับผม ไม่ท้องครับ โอ้โห แม่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เนี่ยครับผม แม่ เนี่ย คันบ่มีการตรวจจั่งซี้นี่ ซื้อนี่ผิดพลาดเลยพี่น้องครับผม ซื้อในราคาควายท้องนี่ เป็นเงินบักหลายบาทจั่งซี้นะครับ นี่ คันเฮาตรวจจั่งซี้ บ่ท้องก็เป็นราคาอีกราคาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณพี่น้องครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ มื้อหน้าสิมีหยังมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมอีกก็ติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ